โปรดทราบผู้โดยสารที่ข้ามไปมาหรือยืนชิดติดขอบชานชาลาด้านบนที่ก่อสร้างใหม่โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ
หน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโมงทางอนาคตของประเทศ
มาพร้อมเสียงระฆังโบสถ์คริสต์พอดีอะ โบสถ์เซนต์โยแซฟบ้านโป่ง